มา ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม EP นี้ก็จะเอาตัว Warrior ฮะมาลองลงแจเลเวล6นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมว่าชุดแจกเนี่ยมันจะลงได้ไหม ของสวมใส่ผมฮะเดี๋ยวผมจะเอาดาบแจกนะเปลี่ยนเข้าไปด้วยเนาะ แล้วก็ที่มีเติมมาเนี่ยก็แค่แหวนกับกำไลนะ แหวนนี้ก็ไม่แพงเนาะ M 2M เองนะแล้วก็ผ้าคลุมก็ไม่แพงฮะ ประมาณ 3-4M อันนี้ก็คู่หนึ่งก็ประมาณ 4M นะ ที่เหลือเนี่ยเป็นของรายวันนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่เป็นของที่มันได้มาจากก็เรียกว่า Advanced Begin นะที่มันอยู่ตรงนี้เนาะก็ใช้ให้มันคุ้มๆก่อนที่มันจะหมดไปอ่ะนี่ก็เหมือนกันนะ ก็ไม่มีอะไรนะมีแค่นี้จริงๆอ่ะ CP อยู่ที่ประมาณ 280,000 เนาะแล้วก็ผมก็ไปรับ buff มาหมดแล้วนะแล้วเราก็จะกด buff ฟรีนะไอ้พวกที่ buff ที่มันเป็นตัว S เนี่ย กดใช้ได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหมดเวลาค่าเข้าของดันแจเลเวล6ฮะหรือว่า Chaos Arena Level 6 อยู่ที่400 gem นะถ้าให้มาฟาร์มแบบจริงจังผมว่าไม่ค่อย work เหตุผลเพราะว่าราคาบัตรดันมันแพงไปนะวันหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถลงได้10รอบ ผมเองก็จะลงแบบเดิมนะโดยการที่สลับดันเนาะ แล้วก็จะได้วัดความสามารถของตัวละครไปด้วยครับว่าเราสามารถยืนกลางดงได้หรือไม่นะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็มาลองแล้วแหละว่าตัวละครตัวนี้มันลงได้ไหมมันก็ลงได้นะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเลเวลอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะตึงๆหน่อยนะเดี๋ยวสลับไปลงที่ ดันนี้แล้วกันนะ ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเช็คก่อนนะว่าเป็นของแจกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็เป็นของที่แจกมานะ ส่วนที่เติมเข้ามาน่าจะมีแค่นี้เนาะ โอเคบอสเกิดแล้วนะ คือในดันนี้ครับผมมันจะแปลงประมาณ2รอบนะแล้วก็ เป็นไปได้ก็จะไม่เปิดหน้าแดงครับผม หาหัวบอสไปเจอนะ โอเคเจอหัวบอสละก็จะเริ่มทำการบัฟ เดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้าแดงนะ เอาอยู่หรือเปล่าวะ สาบไปก่อนนะหนึ่งที สาบไปแล้วก็ต้องกดหน้าหมีก่อนนะแล้วก็ค่อยหน้าแดง ถ้าโอเคฮะหน้าแดงยืนได้นะ ก็ รอปิดหน้าแดงได้เลยครับผม ประมาณอีก20วิ เรากดโฟกัสซ้อนเข้าไปด้วยไม่ไหวอะปิดหน้าแดงก่อน แล้วก็กดหน้าแรกตามฮิว เฟนซี่ไม่ไหวนะโฟกัสเฟนซี่ไม่ไหว เหลืออีก5วิต่ออ น่าจะต้องเข้า2รอบครับผม ไม่มีบัฟอะไรแล้วนะ หาเหลี่ยมนะเพราะว่ามอนมันเริ่มน้อยฮะ เราจะดูดเลือดไม่ทัน2วิสุดท้ายออกมาก่อนนะ ลองแปลงแล้วลองแปลงแบท2สู้นะ แบท2ก็สู้ได้นะ แต่ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับผม ก็พอแบท3มาก็เอาใหม่นะรอบนี้ผมจะต่อ2อเลย โอเคเปิดหน้าเมย์แล้วก็เปิดหน้าแดงนะ พยายามเลี้ยงหัวบอสเอาไว้ให้ได้นะ โดยการกดคลิกขวาฮะถ้าปรากฏคลิกซ้ายเราจะไปติ๊กตัวอื่นทันทีนะ เพราะหัวบอสเนี่ยหาเจอยากครับผม ปิดหน้าแดงนะหน้าหมีหมดละ โอเคบอสล่วงแล้วนะแล้วก็กล่องอยู่ไหนวะ <laughs> ของ กล่องอยู่ไหนวะ กล่องตรงนี้หรือเปล่าโอเคเจอละ โอ้โห นี่นะเหตุผลที่ผมไม่ได้เลือกที่จะมาฟาร์มดันนี้นะดูหินที่ได้มานะ ก็สรุปว่าก็ได้นะทุกคนนะฮะชุดแจกนะ จะให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ สบายๆครับผม แต่ก็ไม่น่าฟาร์มเท่าไหร่นะเพราะว่าค่าบัตรดันมันแพงครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะสำหรับซีรีส์นี้เนาะ สวัสดีครับ